สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินทำธุรกิจใกล้ตัวอำเภอโชคชัย บนเนื้อที่โฉนด แปดสิบห้า ไร่ ในพื้นที่ตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ แปดสิบห้า ไร่ จะมีหน้ากว้างติดถนนลาดยาง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ยาวลงไปทางด้านท้ายแปลงประมาณ หกร้อยสิบ เมตร ด้านท้ายของแปลงที่ดินจะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะยาวประมาณ สามร้อยยี่สิบ เมตรครับ แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ ที่ดินจะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูงไม่มีประวัติน้ำท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร พื้นที่บริเวณรอบๆจะเป็นหอพัก ทาวน์เฮาส์ บ้านจัดสรรและโรงงานนะครับ ที่นี้ของเราจะอยู่ใกล้กับโรงงานโคราชเดนกิประมาณ ห้าร้อย เมตร ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองสี่ เส้นราชสีมาโชคชัยประมาณ หกร้อย เมตร อยู่ห่างจากตัวอำเภอโชคชัยบริเวณสี่แยกโชคชัยมาประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากตลาดสดเทศบาลโชคชัยที่ว่าการอำเภอโชคชัยและโลตัสโชคชัยประมาณ สาม กิโลเมตร จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากเดอะมอลล์โคราชประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงใหญ่ บนเนื้อที่โฉนด แปดสิบห้า ไร่แปลงนี้ เหมาะสำหรับทำธุรกิจบ้านจัดสรร หอพัก จัดล็อกแบ่งขาย เปิดห้างร้าน บริษัท หรือทำโรงงานได้นะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ และค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดผู้ขายออกให้ครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติม ขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองสี่ เส้นราชสีมาโชคชัย ก็จะอยู่ห่างจากที่ดินของเราเพียงแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นเอง อยู่ตรงนี้การสัญจรการคมนาคมสะดวกสบายอย่างแน่นอนครับ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น คุณภาคินจะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเรานะครับ จะเป็นแปลงนี้นะครับอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ห่างจากถนนสี่เลนนะครับเข้ามาเพียงหกร้อยเมตรนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็น ถนนสี่เลนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองสี่นะครับ เส้นราชสีมาโชคชัยนะครับเข้ามา เพียงหกร้อยเมตรนะครับ แปลงของเราจะมีแนวเขตเริ่มต้นบริเวณนี้นะครับ ยาวตามแนวต้นไม้นะครับตรงเข้าไปอีกหกร้อยสิบเมตร ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่แปดสิบห้าไร่นะครับเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ เข้าไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับจะเป็นโรงงานนะครับ โรงงานโคราชเดนกินะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะมีบ้านจัดสรรนะครับ มีโรงงานนะครับมีหอพักต่างๆนะครับด้านหน้านะครับที่เรามองเห็นจะเป็นหอพักนะครับอยู่ติดกับแนวเขตแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงนี้นะครับ จะมีหน้ากว้างนะครับติดถนนเส้นนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับยาวลงไปทางด้านท้ายแปลง หกร้อยสิบเมตรนะครับด้านหน้า ด้านท้ายนะครับจะอยู่ติดกับ คลองน้ำสาธารณะนะครับดูภาพถ่ายมุมสูงประกอบได้นะครับเนื่องจาก เป็นที่ดินแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ห่างจาก แยกโชคชัยนะครับมาประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับแปลงนี้จะอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอโชคชัยนะครับ ห่างจาก ตัวเมืองโคราชนะครับ มาประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ บริเวณ แยกหัวทะเลนะครับ แปลงของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับ อยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ โฉนดใบเดียวนะครับเนื้อที่แปดสิบห้าไร่นะครับเจ้าของต้องการขาย ในราคาไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับต่อไร่นะครับ ท่านใดสนใจสามารถต่อรองราคาได้นะครับราคานี้นะครับ เจ้าของที่ดินออกค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ให้ทั้งหมดนะครับ เป็นที่ดินทำเลดีนะครับอยู่ในย่านธุรกิจนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ทาวน์โฮมนะครับเป็นบ้านจัดสรรนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็น โรงงานรีไซเคิลนะครับ เป็น บริษัทคลังแก้วนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรานะครับ ด้านนี้จะเป็นหอพักนะครับ ด้านหน้าตรงไปนะครับอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับจะเป็น โรงงานโคราชเดนกินะครับ แปลงของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงใหญ่นะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร เหมาะสำหรับเปิดโรงงานนะครับทำโรงงานทำบ้านจัดสรรได้นะครับบริเวณนี้ ด้านนี้จะเป็นถนน โชคชัยราชสีมานะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองสี่นะครับเข้ามาอีกหกร้อยเมตรแค่นั้นเอง ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับเดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับขอดูเอกสารสิทธิ์ของแปลงที่ดินได้ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ